วันจันทร์ที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เวลาประมาณ 16 นาฬิกา ทางคณะสงฆ์อำเภอปากช่อง นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเมธีสุตาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอปากช่อง เจ้าวัดวัดคีรีวัน พร้อมด้วย ดร.กัญญารัตน์ ทัศนานุกูลกิจ เฮียเคง ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภค ได้แก่ข้าวสารจำนวน 30 ถุง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวน 18 ลัง ปลากระป๋องจำนวน 6 โหล เข้าไปช่วยเหลือและให้กำลังใจแก่ชาวบ้านใหม่สามัคคี ณ ศาลาประชาคมบ้านใหม่สามัคคี ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ที่ตั้งเป็นกองอำนวยการ ศูนย์รับบริจาคสิ่งของ เครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้กักตัวโควิด -19 โดยมีผู้ใหญ่จิตติ ราชสมบัติและคณะเข้ารับมอบ พร้อมกับให้ข้อมูลการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากภาวะโควิด -19
ได้เฮียไปเชิญชวนคนในปากช่อง ได้เอามาให้ก็เอามามอบให้เมื่อวานนี้อีก
ให้เขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผม
ใช่ฮะ
เยอะหลาย ๆ ที่อยู่แล้วครับ
ถ้าหมดเมื่อไหร่ก็บอกนะฮะ ผู้ใหญ่บอกกับบอสก็ได้แล้วเดี๋ยวบอกเฮีย
เราแจ้งไป
แล้วเดี๋ยวเฮียจะเอามาให้อีกรอบ
แล้วก็ เราก็จะหาช่องทางในการที่จะมาช่วยกัน
วันนี้ได้น้ำมาก็โอเคนะเยอะแล้ว
โอ้ดีใจมากเลยได้นะ
ใช่ได้ทั้งอาหารแล้วก็ได้น้ำด้วยนะครับผมแล้วมีอะไรโทรไปได้
แล้วผู้ใหญ่นัดชาวบ้านมารับหรือว่ารับเองรับไป
ผมรับเองเลยครับแล้วผมค่อยๆบริหาร
หาเอง
พื้นที่เอาครับเพราะว่าเมื่อวานนี้หรือตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ทำการแจกไปหลายอย่างแล้ว
ใช่
ไปซื้อของหรือว่าไปอะไรเขารังเกียจทันทีเลย
ก็เขากลัวเขากลัวเขากลัว
หรือแม้แต่บริษัท5 ล้านให้หยุดงานก่อน
กลัวเขากลัวเขากลัวอย่าว่ารังเกียจเลยเขากลัว
ครับ ผมเพิ่งรู้เห็นชาวบ้านมารายงานว่าเฮ้ย
อยู่วัดอยู่ตรงไหน
ตกหยุดงานเฉยเลยเจ้านายบอกให้หยุดงานก่อนพอเป็นหมู่บ้านนี้
ครับ เรากลัวได้แต่ว่าเราอย่ารังเกียจกัน
ครับ
เราต้องช่วยกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวเราเองจะต้องไปพบกับสภาพอย่างนี้เมื่อไหร่ เราก็ต้องช่วยกันให้ระวังกันเท่านั้นเอง
ผมก็เห็นหลายๆที่ก็ผมก็ โอ้เห็นใจทั้งอสมโดยเฉพาะอสมผมเห็นแล้วเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน
บอก เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยทั้งอสมทั้งพยาบาลอะไรต่างๆแล้ว
ครับ
เราก็ต้องช่วยกันเนาะ
ตอนแรกที่คิดว่าจะตั้งศูนย์รับบริจาคผมก็ยังคิดเลยเอ๊ะมันจะทำยังไงมันจะเป็นยังไงแล้วใครจะมาช่วยเราแล้วไงเมื่อกี้ผมเพิ่งทางคณะสทแล้วก็พวกแม่บ้านพวกอสมมาช่วยทำรัดหน้าทำอะไรเพิ่งจะบริจาคไปเมื่อกี้เพิ่งจะแยกย้ายกลับเมื่อกี้นี้
ครับครับ
ก็คือทั้งอาหารการกินก็ส่งเขา
ครับ
ทุกมื้อ ตามแต่จะมีผู้มีจิตศรัทธามาบริจาคด้วย
ครับ
แล้วก็แม้แต่พวกเราก็ทำเองด้วยน้ำท่านี่ก็ไม่ให้ขาดตกบกพร่องคือให้เขาอยู่แบบไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น เพื่อจะได้ พอคนที่หายป่วยกลับมาก็จะต้องมากักตัวอีก14 วันก็ยังจะมีของพวกนี้บรรเทาทุกข์อีก ก็
ให้เขากักตัวเพื่อสังคมแล้วสังคมจะต้องดูแลเขาด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
เขาก็รู้กันอยู่ว่าเราเป็นอยู่อย่างไร
ครับ
ไม่ใช่ว่าสั่งแต่ให้เขากักตัวให้เขา เห็นใจสังคม
ครับ
แล้วการอยู่การกินการ รับประทานอะไรต่างๆไม่ได้รับการดูแลจาก
ครับ
สังคมเพื่อนสนิทมิตรสหายเพื่อนบ้านหรือเพื่อนร่วมสังคมเนี่ยมันก็ลำบากเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแหละด้วยความรู้สึกตรงนี้แหละพวกเราทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจึงตระหนักว่าจะมากจะน้อยเราก็มาให้กำลังใจกัน
ครับ
มีอะไรพอที่จะดูแลกันได้ก็ดูกันไปเนาะ
ครับ
นอกจากนี้ท่านเจ้าคุณพร้อมคณะยังเดินทางไปมอบข้าวสารอาหารแห้งเพื่อใช้ประกอบอาหารช่วยเหลือผู้กักตัวโควิด -19 ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขนงพระเหนือ ณ วิสาหกิจชุมชนเกษตรกรขนงพระเหนือตำบลขนงพระเหนืออำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
เก่งเลยมา นี่เก่งมา มะเมตตาจะมหาราชาอะเมตตาจะมหาราชาอุเมตตาจะมหาราชาสัพพะสิเนหาจะปูจิตาสัพพะสุขังมหาลาพังราชโกทังวินาศสันติชนะโกทังวินาศสันติพุทธังแขวขาดธรรมังแขวขาดสังขังแขวขาดพระพุทธเจ้ายังพระบาทอิติปิโสภควาอิติปิโสวิเสเสอิเสเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธังโสอิโตตังพุทธปิติก็เก่ง